สวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนพี่น้อง มื้อนี้สิ มาสัวกระปุ่นพี่น้อง แกะกันเลยเฮา แกะเลยใส่ ใส่เป็นโลเลย ว่ามันสิเบิดอยู่บ่ สัวกระปุ่นแซ่บๆพี่น้อง
หนึ่ง
เอา แกะลงไปเลยก็ มีน้ำนัว มีน้ำนัวอยู่ น้ำนัวปลานิ่น เออลอง ครับ มันสิถึงบ่ล่ะ
สูง
อันนี้บ่ได้เอามา ตังเฮาก็
จะบ่ได้ยืนกิน
ต่ำละ โอ้ย มันน่ะ
ยืนข้อท้อง
อันนี้เนาะ ตังบ่ได้เอามา ราดลงไปเลยพี่น้อง น้ำนัวน้ำนัว น้ำนัวมื้อ มื้อเช้านี้ไปใส่หม้องในปลานิ่นตัวหนึ่งพอดีเลย มาเฮ็ดน้ำนัวนี่ ผู้เพชรก็จังใส่อีก <laughs> ตัวกระปุ่น ผักเฮาก็สิมีผักขาแล้วก็อิหยัง ผักบุ้งแล้วก็ โหระพาแล้วก็บักแตงอ่อนพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง
บรรยากาศพี่น้องวันหยุด หยุดปีใหม่ เอา มา
เบิ่งพี่น้องมีทูอันเดียวคนสองคน
คนไปทั่ว บ่รถ ใส่มือใส่มือ เอาเลยใส่มือ ขนาดมือเนี่ยนะเอาสิดิ เอาปุ่นหนึ่งกิโลตัวสองคนนี่บรรยากาศธรรมชาติ วันหยุดพี่น้อง เอา มันสดน้ำมันใส่ก็ได้ น้ำนัวน้ำนัว ผักเฮาก็สิมีบักแตงแหน่ อิหยังบักแตงผักขาแล้วก็ โหระพา โอ้ผักบุ้ง หือเอาท่าอยู่ด้วย เอา นี่เอา เอามาพี่น้องมา มาแซ่บๆน้ำบ่าวเหลากับ บ่าวเซิน ยังบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่ มากินข้าวปุ้นแทน
อืม
อืมนัวอยู่ตัวเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
น้ำมันอยู่ทางลุ่ม เอามันเบิดได้เฮา พอแซ่บๆกันพี่น้อง โหระพา อืม อืมพริกเรียกเขาเล่นเขาตามยาเนี่ย ใส่มือด้วยพี่น้อง มันถนัด
อืมใจมันทูบ่คักว่ะ
บ่ถนัด ใส่มือเลย ใส่มือมัน แล้วเป็นนิดหน่อยตัวนึงพอดีมาเห็นน้ำหนัวพอดี
บ่
ก็บ่หน่อยปานใดสิบเซน หลังจะเป็นทางถนนพี่น้อง พี่เหนืออาจจะฝ้าวแน่พี่น้อง เพราะว่า ปีใหม่พี่น้องก็ หมู่เขาก็อยากเปิดเพลงพี่น้อง
กินเปล่าแน่
นี่กินฝ้าวแน่ ที่แรกว่าบ่ได้ยินเสียงเพลง เพราะว่าบ่าวเหลาก็ถ่ายไกลๆ ไกลๆบ่อนอยู่ มาฮอดสักพักหนึ่ง <laughs> เริ่มได้ยิน <laughs> เลยว่าฟ้าวถ่าย บ่ได้กินโดนแล้วชั่วข้าวปุ้น
แซ่บเนาะ
ผักดูมันนัวนัวปานนี้
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
ผักบุ้งก็งามงามผักบุ้งขาว แซ่บมานัวนำกัน
อืมตั้งตั้งอ่อนพี่น้อง แซ่บแซ่บ
อืมอย่างนั้นเหรอ ตัดเลย เอาจัดมันเบิดเลย
อืมแซ่บคักดีพี่น้อง
นัวน้ำป่นปลานิ่น คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง เนื้อปลายังเป็นตอน
น้ำยาปลานิลเนาะ
ปลาสดๆเลยไม่มาขาเลย จะขูดเก็ดง่าย ว่านอะไรตัวหนึ่ง
บ่
แต่ว่าได้มาจากมือก่อน สิเฮ็ดลองเฮ็ดแบบ ซาซิมิบิอิหยังนะ
บ่
เฮ็ดแจ่วได้เด้แล้วก็ ซอยสันแล้วก็บีบมะนาวมะนาวใส่เนื้อมัน
เนาะ
แล้วก็ โยนก่อนพี่น้อง เดี๋ยวได้ปลาตัวใหญ่ เฮ็ดซาซิมิแบบ พันผักอีเลิศนะ ปีที่แล้วมันหลายดีป่ะ มันจะโตไซโลนะ ได้มาเผาป่า เพราะ
คักอยู่เนาะ
ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ปีที่แล้วกินหลายจนบ่อยาก ไปถิ่มอยู่ห้องเย็นไปสิบ จะโตเป็นโล
เบิ่งพี่น้องเบิ่งแซ่บอีหลี
นัวคักพี่น้อง สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้อง ทุกคู่ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง ตอนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าพี่น้อง ได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง หลังปีใหม่มันน่ะสิได้จัดกันนี่ ว่าสิมีเมนูหยังก็ฝากกดติดตามพี่น้อง เดี๋ยว เนี่ยปลาตัวใหญ่ๆแล้วสิ ให้บ่าวเส้นอยากสู่กิน เบิดบ่ โอ้ย
ด่าบ่ไป
อิ่มบ่ พอแล้วบ่ เออ เออทำเนี่ยโอ้ยเบิดหลายเติบเนาะ เแสบหรือว่าแสบแล้วซ้ำเนี่ย เอาพี่น้องเหลือก็เหลือบ่หลายเหลือ ก็แสบหลายพี่น้องคลิปเนี่ยครับ ฝาก เป็นกำลังใจให้เก่าแหละพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวเหลาพี่น้องว่า สีนำเมนูอะไรมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าพี่น้อง ก็ฝากกดติดตามพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนพี่น้องสวัสดีสบายดีพี่น้องสุขุทุกคนพี่น้อง
สวัสดีครับ